แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็แน็กก็มี commitment กับพี่ไว้ว่า ถ้าแน็ก ไม่ทำ stretching หนึ่งวันแน็กจะต้องกิน กับข้าวที่แบบโคตรเศร้า clean จัดๆ ก็คืออกไก่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่หนึ่งมื้อ
อ่า ครับ
แต่ถ้าแน็ก stretching แน็กก็จะได้กินของหวานที่อยากกินหนึ่งคำ
อ่าใช่ครับ
ก็คือการเป็นให้รางวัลตัวเองแต่ไม่มากจนเกินไป
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมเออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับน้องแน็กศิวกรนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเดินหน่อย
อ่าวันนี้มาเดินเช้าหน่อยนะครับ
อืม
วันนี้เดี๋ยวผมอยากมาคุยกับน้องแน็กเพราะว่าช่องน้องแน็กเนี่ยผมจำได้เลยว่า น้องเขาจะพูดถึงเรื่อง การเลิกขี้เกียจใช่ไหม
<laughs>
การ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเวลาเราเลิกขี้เกียจเนี่ยมันก็ต้องนึกถึงเรื่องวินัยใช่ไหมครับ
อืม
อย่าง ถ้าวันนี้มันอยู่ใกล้ช่วงปีใหม่ละ ทุกคนก็จะพูดเรื่องการมีวินัยในชีวิตเพื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างใช่ไหม
อืม
วันนี้พี่อยากถามแน็กว่า ถ้าพี่มี เวทมนต์หนึ่งอย่างดีดนิ้วปุ๊บ แน็กสามารถมีวินัยกับเรื่องนั้นได้เลย ในปีหน้าเนี่ย แน็กคิดว่าถ้าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันคือวินัยที่แน็กสามารถ ทำได้เลยแม้จะรู้สึก ไม่อยากทำแน็กก็ทำได้เลยทันที
อืม
แน็กอยากมีวินัยกับเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
ถ้าของผม จริงๆตอบง่ายมากพี่เลย ยืดครับ <laughs> การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
ใช่อันนี้คือเรื่องที่รบกวนจิตใจผมมากที่สุดละ
อะไรที่เออทำไมแน็กถึงรู้สึกว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันรบกวนจิตใจแน็กมากที่สุดตอนนี้
คือผม เป็นออฟฟิศซินโดรมครับออฟฟิศซินโดรมตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่หน้าคอมเยอะตั้งแต่เด็กเราก็เล่นเกม
อ่า อ่า อ่า
เล่นเกมในระดับที่ เช้าตื่นมาแปดโมงผมเล่นเกมก่อนกินข้าว แล้วก็เล่นยาวยันเที่ยงคืนกินข้าวหน้าคอมอะไรทุกอย่างแล้วก็เที่ยงคืนนอนตื่นมาแปดโมงทำอย่างนั้นไปอีกเรื่อย
นั่นคือหมายความว่าแน็กทั้งวันมันอยู่แต่หน้าคอม
อยู่แต่หน้าคอมใช่แล้วพอยิ่งในช่วงที่เราเริ่มสร้างตัวเราทำงานแล้วก็เป็นเหมือนกันครับเลยคือเราก็
อ่า
ทำงานหน้าคอมทั้งวันเหมือนกัน
อืม
เรื่องที่ผม ผมไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องของการ รักษาวินัยอะไรเท่าไหร่ในเรื่องงานแต่เพราะอะไรบางอย่างในเรื่องสุขภาพเนี่ยผมจะมีปัญหากับมันอยู่เปิดเปิดปิดปิดทะเลาะกันอยู่ตลอดมาเป็นสิบสิบปีแล้วคือเรื่องปวดหลังตึงคอบ่าไหล่อะไรพวกเนี้ยเราก็ไปหาหมอแล้วก็พยายามจะได้
อืม
สูตรกายภาพได้สูตรยืดอะไรมากี่รอบ
อ่า
ปัญหาก็คือเราเองที่เราไม่สม่ำเสมอในการยืดใช่ครับใช่
ไม่ทำอ๋อ เพราะจริงๆแล้วตอนเนี้ยแน็กรู้สึกว่าถ้าปีหน้าเนี้ยแน็กถ้าอยากจะปรับปรุงตัวเองได้ก็คือ
อืม
อยากมีวินัยในการ stretching ให้ตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ
อย่างนั้นนะ และถ้าอย่างนี้ ทุกวันเนี้ยแน็กคิดว่าอะไรที่มันทำให้แน็กรู้สึกว่า แน็กทำสิ่งเนี้ยไม่ค่อยได้
ถ้าถ้าถามผมอ่ะเอ่อ มันน่าจะเป็นเรื่อง ใช้คำว่าเราอยู่ในจุดที่มันทำได้ยากมาก ไม่ใช่เรื่องของเวลาอะไรอะไรนะพี่แต่ว่า
อืม
ผมอะตึงจนทำอะไรก็เจ็บไปหมด
อ๋อ
แล้วพอเราจะยืดอะผมแค่ก้มนิดก้มหน่อยมันเจ็บแล้วแล้วมันมันรู้สึก แบบไม่อยากทำ
อ่า
<laughs> ใช่
นี่นะครับ น้องๆที่แบบอายุยังน้อยนะอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับนี่น้องแน็กอายุเพิ่งยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแต่ใช้ชีวิตอยู่กับคอมพิวเตอร์นั่งนานๆปวดหลังได้นะ
ปวดมากด้วยนะปวดมากแบบว่าเชื่อไหมบางทีอะพี่เลย
เออ
อย่าง บ่าผมเนี่ยมันก็จะตึงจนบางทีเราเราเอียงคอมันจะขึ้นถึงนี่เลย
อืม อ่า
กระบอกตาเลยอะไรเงี้ยครับใช่แล้วเราเราทำงาน
อ่า
แปดตื่นมา ผมแบบว่าเมื่อปกติอะตามรูทีนเขาจะสอนว่าเฮ้ย คนเราทั่วไปตื่นเช้ามาก็ยืดเหยียดก่อนทำทำนี่แต่ช่วงที่ผมแบบสร้างตัวนี่คือผม
อืม
ตื่นมา
ทำงาน
นั่งหน้าคอมเลย
อ่า
แล้วก็ทำจนเพลียแล้วก็ ลงไปนอนเลยโดยที่มันไม่ได้มีการขยับเหยียดยืดอะไรด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้แน็กรู้สึกว่ามัน
ใช่ แล้วทรมานทรมานมากใช่ครับแล้วคราวนี้แบบอย่างสมมุติ
ตึง อ่า
เรื่องที่เรื่องสุขภาพเรื่องอื่นสมมุติในด้านของการยกเวทการ cardio การอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ผมรู้สึกว่าในหลายๆเรื่องอ่ะเราจะ ใช้คำว่ามีวินัยกับมันอ่ะตอนที่เรารู้สึกว่าเรา ทำได้ ประมาณ
มีวินัยกับมันตอนที่เราทำได้
ใช่ครับคือคือคือพี่เรนลองนึกดูว่าผมเล่น weight สมมติผมยังไม่ได้ตัวใหญ่เท่าพี่นะแต่ผมรู้สึกว่าผมเข้าไป
เออ
เข้าไป ในฟิตเนสแล้วผมยกนู่นยกนี่เรารู้สึกว่าเรายกได้อะ
อ่า อ่า
ยกน้ำหนักเรายกได้ท่านี้เราทำได้ต่อให้น้ำหนักมันยังไม่เยอะแต่เราทำได้
อ่า
หรือวิ่งอย่างเงี้ยมันวิ่งได้นิดหน่อยมันก็มันก็ยังพอวิ่งได้มันรู้สึกว่าเราทำได้ในระดับที่แบบค่าเฉลี่ยคนทั่วไป
อ่า
แล้วมันไม่ค่อยหงุดหงิดมันก็เพลินๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีหวังไว้ลุยไปต่อเรื่อยๆ แต่ว่าในเรื่องของยืดอะพี่
อ่า
เราละเลยมันมานานมาก แล้วพอถึงเวลาที่เราจะมาทำอ่ะ มันหงุดหงิดเพราะว่าแบบเขาให้ท่านี้กูทำได้ทำก็ทำไม่ได้อีกแล้วตึงเกินเขาให้แตะปลายเท้าลงนิดเดียวก็ไม่ได้เขาให้ท่านี้มาทำไม่ได้ให้ท่านี้มาเอ้ยแน็กลองปรับอันนี้ง่ายๆขึ้นโอเคงั้นง่ายขึ้นไม่ได้อยู่ดี
อ๋อ
<laughs> อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันหงุดหงิด
เพราะว่าจริงๆหลักๆอ่ะแน็กไอเรื่องเล่น weight เรื่อง cardio อ่ะแน็กรู้สึกว่าแน็กทำได้อยู่ในเกณฑ์แบบคนทั่วไปก็ทำได้
ใช่ครับ
แต่เหมือนไอ้ stretching ของเราไม่เหมือนติดลบอย่างงี้ป่ะ
ใช่ผมรู้สึกว่าเริ่มจากศูนย์อ่ะ กับเริ่มจากติดเริ่มจากติดลบคือแบบ แรงใจมันน้อยกว่าเยอะ
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้แน็กเลยตั้งเป้าอยากมี แผนให้ตัวเอง stretching ได้มากขึ้นยืดเหยียดได้มากขึ้น
จริงๆ จริงๆถ้าได้เรื่องนี้จะดีก่อนดีมากๆครับเพราะว่าอย่างเงี้ยเนี่ยผมอยู่กับพี่มาสามสี่เดือนจริงๆเรื่องหุ่นเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอ่ะมัน
อืม
ใช้คำว่า ดีกว่าที่แบบเคยเป็นมาตลอดสามสี่ปีแล้วผมพอใจมาพอสมควรแล้วแต่เรารู้สึกได้ว่าเรื่องยืดอ่ะมันรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันมาก
อ๋อ อ่า คือตอนเนี้ยไอ้เรื่อง เรายืดยังไม่ค่อยได้เยอะแล้วมันก็ปวดหลังปวดตัวปวด
อืม
ใช้ชีวิตลำบาก
ใช่ครับ
นะอ่า
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ ถ้า เราบอกว่าเรื่อง stretching การยืดเหยียดมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหม
อืม
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งเลย เวลาคนเราอะ สมองคนเราอะจริงๆแล้วมันสามารถ จริงๆแล้วเนี่ยสมองคนเราเนี่ยมันทำงานหลักๆอ่ะมันต้องใช้อารมณ์และฮอร์โมนในเรื่องความรู้สึกเป็นหลักใช่ไหม
อืม
ไอ้เรื่องตรรกะมันเป็นส่วนน้อย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ไอ้ผลประโยชน์ที่มันชี้เข้าหาตัวแน็กอ่ะจริงๆมันทำงานด้วยระบบของตรรกะ
อืม
แต่ถ้าแน็กมองในมุมว่าถ้าแน็ก มีวินัยกับเรื่องเนี้ยแล้วมันส่งผลประโยชน์ให้กับคนรอบตัวของแน็ก
อืม
ยังไงได้บ้างแน็กคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถส่งผลกับคนอื่นยังไงได้บ้าง
เรื่องยืดใช่ไหมครับ
เออ
เอาจริงการที่เราใช้ชีวิตคล่องขึ้นมันก็เร็วง่ายๆสุดเลยคนก็ไม่ต้องรอเรามากหรือว่าเอ่อสมมติอย่างเงี้ยพี่พี่เลยใช่ไหมผมเหมือนคนแก่
เหมือนคนแก่
ผมคนที่ใช้ชีวิตช้ามาก
เออ
คือถ้าเกิด แบบแบบจะลุกนั่งจากที่นอนจากโต๊ะผมจะต้องผมจะใช้มือเยอะกว่าขาเลยซ้ำ
อ่า
ใช้มือดันจะลงจากรถก็ต้องอะไรเงี้ยพอเราใช้ชีวิตช้า
เพราะว่ามันตึงมันติดฮะ
ใช่มันมันตึงมันติดคนก็จะต้องแบบว่ามานั่งรอเราหรือผมว่าจะถ้าพูดตรงก็คือผมคงไปเที่ยวได้เยอะขึ้นเยอะ
อ่า เหมือนแบบว่าเราพาคนที่เรารักคนในครอบครัวไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นได้ดีขึ้นอ่า
ผมจะ ใช่ ใช่ เพราะอย่างตอนเนี้ยสิ่งที่ที่จะไปไม่ได้สมมตินะถ้าเกิดไป adventure หน่อยกับแฟนกับครอบครัวเราจะไปไม่ได้เพราะว่าเราจะ
เออ อ่า
มันจะปวด <laughs> ผมเดินผมเดินเนี่ยเดินคุยกับพี่เลเนี่ย
อ่า
ยังไม่ทันเหนื่อยเลยแต่ว่าจะปวดหลังก่อน
ปวดหลังล่าง
ใช่ครับใช่ปวดหลังล่าง แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะไปเที่ยวได้ได้ที่น้อยลงหรือทำ activity กับเพื่อนได้น้อย
อ่า อ่า
อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นอ่ะสที่สรุปอย่างนี้ที่เข้าใจถูกไหมว่าถ้าแน็กมีวินัยกับการ
ใช่ใช่
stretching มากขึ้นแน็กจะมีคุณภาพชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นทีเนี้ยแน็กก็จะสามารถไปไหนมาไหนกับคนที่เรารักได้มากขึ้นมีกิจกรรมที่ดีร่วมกันได้มากขึ้น
อืม ใช่ครับจริงๆมันคือเรื่องของกิจกรรมเป็นหลักเลยตอนนี้ปัญหาที่ผมมีผมอุ้มแฟนไม่ได้ แฟนผมตัวไม่ได้หนักเลยนะ
เออ
เออแต่ว่ามันปวดหลังนี่
เออนั่นหมายความว่าแบบสมมติถ้าเออถ้าแฟนเราเป็นอะไรไม่สบายขึ้นมาเราอุ้มเขาไม่ได้เลยปวดหลังเออ
<laughs> เออ ใช่มันคืออะไรอะไรประมาณนั้นนะพี่ใช่ครับ
อ่า อ่า และอย่างนี้ ถ้าแน็กคิดว่าตอนเนี้ยแน็กเออ stretching การยืดเหยียดเป็นวินัยที่สำคัญที่สุด
อืม
แน็กจะสามารถจัดสภาพแวดล้อมของตัวเราเองยังไงได้บ้างให้มันแบบ เรา stretching ได้บ่อยขึ้น
อืมตอนเนี้ย ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะพี่ใช่เพิ่งเริ่มได้วันสองวันเลยพี่คุยถูกเวลามาก
เออ เออ เออ
คือผมกางเสื่อโยคะข้างเตียงก่อนนอน
อ๋อ
ตื่นมาพวกก็เจอเสื่อโยคะก่อนเลย
ก็คือตื่นมามันสามารถลงไปทำได้เลยแบบง่าย
ใช่ครับคือผมแบบ ใช้คำว่าจากเมื่อก่อนนะสมมติตื่นมาแล้วกด snooze นอนต่อ
ๆเออ
อ่ะตอนนี้ snooze snooze นอนต่อได้ไม่ติดนะแต่ให้เป็น snooze แล้วนอนบนเสื่อ
เอาอย่างน้อยนอนบนเสื่อก่อน
<laughs> ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบตื่นมาเออบิดไปบิดมามันได้ยืดละเลย
อ่า ได้ยืดก่อนอ่า
ใช่ครับใช่
และแน็กทำแบบนี้รู้สึกว่ามันเออเริ่มได้ยืดเยอะขึ้นใช่ไหม
ตอนนี้ได้ยืดทุกวันเลยครับตั้งแต่นั้นมาใช่จะติดแค่ สมมตินะวันที่เร่งรีบ
เออ
อย่างเช่นวันนี้
วันที่เร่งรีบอ่า
ที่ เราสมมติเมื่อคืนนอนน้อย
เออ
และตื่นมาต้องออกจากบ้านเลยตื่นมาต้องรีบอาบน้ำต้องไปเลย
อ่า อ่า
มันก็จะไม่ได้ยืด ใช่ครับแต่อย่างวันนี้ก็มายืด
และ
ข้างๆรถ
<laughs> อย่างน้อยได้ยืดก่อนนิดนึงนะเออ
<laughs> เออใช่
และแน็กตั้งแผนไว้ว่าตัวเองต้องยืดทุกวันไหม
จริงๆแผนว่าทุกวันเช้าเย็นด้วยซ้ำครับเพราะว่าเรา
ทุกวันเช้าเย็น
หมอเขาบอกมาอย่างนั้นว่าต้องผมต้องยืดเยอะหน่อย
ทุกวันเช้าเย็นนะและแน็กแผนไว้ว่าแน็กจะยืดวันละกี่นาที
<laughs> ใช่ครับ เอ่อ จริงๆสักสิบห้าหมายถึงว่ารอบละสิบห้าแล้วใช่รอบละสิบห้าแล้วกัน
รอบละรอบละ โอ้รอบละสิบห้านาทีพี่ถือว่าเยอะมากนะสำหรับคนไม่เออ
เยอะมากไหมใช่เพราะว่า คือ ผมเคยจับเวลาแล้วกันพี่คือผมจะมีใช้คำว่า
เออ
ไม่ได้จับไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะสิบห้านาทีตั้งแต่แรก
อืม
แต่ว่ามันจะมีท่าที่เราต้องทำอยู่อะ <laughs> แล้วผมก็ลองเอาสักท่าละสามสิบวิท่าละหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็เลยเออมันก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเพราะว่าเราเหนื่อยมากผมต้องพัก
อ่า อ่า อ่า
<laughs> พักระหว่างท่าไม่รู้
เพราะ พี่เข้าใจเลยนะคนเวลามันตึงมากๆอ่ะพอมันยืดไปประมาณสิบวิแม่งโคตรเหนื่อยเลย
<laughs> เออ ใช่ผมยังงงเลยผมนี่กูยืดหรือ cardio วะ
เออ
มันมันมัน heart rate ขึ้นเลยนะพี่เวลายืดอะเออใช่
ใช่ใช่ใช่เพราะพี่จะจำได้ว่าพี่ก็จะมีลูกค้าที่ตัวแบบตึงจัดๆพอเราไปช่วยเขา
อืม
stretch เขาก็จะบ่นว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยกับเล่น weight
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเออเออนี่อันนี้จริงก็คือเราก็กะ stretching ประมาณสิบห้านาทีแล้วเองในสิบห้านาทีก็จะมียืดไปพักไปบ้างนิดนึง
ใช่ครับใช่
อ่า
ผมแบบว่า เนี่ยแหละผมคิดผมผมใช้คำว่าตัวผมในวันเนี้ยเชื่อแล้วกันว่าถ้าเรื่องเนี้ยดีขึ้นอ่ะผมจะมีความสุขขึ้น
อืม
ทุกวันนี้เล่น weight พี่ที่ฟิตเนสเทรนเนอร์ที่ฟิตเนสเขาก็ยังพูดเหมือนกันว่าบาง แบบบางท่าที่ผมเล่นไม่โดนมากอ่ะเพราะผมตึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าหมายความว่ามันก็จะเรื่องนี้ปลดล็อกได้มันอาจจะตอบโจทย์เรื่องหุ่นอะไรอย่างอื่นด้วย
อ่าเพราะว่าพื้นฐานร่างกายถ้าเราดีขึ้นฟังก์ชันเราดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงรูปร่างอาจจะดีขึ้นตาม
อะไรอย่างนั้นครับใช่ครับ
อ่า อ่ะเพราะฉะนั้นแน็กตอนนี้แน็กตั้งเป้าว่าอย่างน้อยใช่ไหมสิบห้านาที
อืม
เช้าเย็น
ใช่ครับ
อ่าและถ้าอย่างนี้พี่ถามว่า ถ้าแน็กบอกตอนเนี้ยเช้าแน็กจะยืดสิบห้าเย็นไม่ยืดสิบห้า
อืม
ทุกวันถ้าแน็กไม่ยืดแน็กคิดว่าจะมีบทลงโทษอะไรให้ตัวเองไหม
โอ้เนี่ยตัวยาก
<laughs>
ใช่ไหม
เออไม่งั้นเราก็จะไม่เราก็จะบอกว่าถ้าเราไม่
อืม
commit เอาไว้ เราก็มีแนวโน้มที่มันจะไม่ทำใช่ไหม
เออใช่ไหม
เออ
เราต้องหาบทลงโทษที่สมมตินะ
เออ
ตอนที่ผมเซ็งมากอ่ะเอาเราเอาบทลงโทษที่ อาจจะส่งผลดีต่อเราด้วยแล้วกัน
เออ
คือผมจะ หนึ่งวันที่เราพลาดจากการยืดอ่ะ
เออ
ผมจะกลับไปกินมื้ออาหารคลีนห่วยๆแบบที่เราไม่ชอบอ่ะ มื้อหนึ่ง
<laughs> มื้อหนึ่งห่วยๆเลยนะ
อ่าใช่ครับ
อกไก่แบบเศร้าๆเลยนะ
เออ <laughs> ใช่เพราะทุกวันนี้เราเราเริ่มใช้คำว่า
เออ
กินอาหารที่ดีในแบบใช้คำว่าเออค้นพบค้นพบแบบที่มัน
เราเลือกกิน
ไปกับเราได้แล้ว
อ่า
แต่ว่า เดี๋ยวถ้าถ้าวันไหนเราหลุดอ่ะเราจะกลับไปกินแบบโง่ๆตอนนั้น
อ่าแน็ก commitment ไว้แล้วนะว่า
<laughs> เออ
ถ้าแน็กวันไหนพลาดจากการยืดหนึ่งมื้อแน็กจะเป็นอกไก่กับพี่ไม่เอาข้าวก็ไม่ไม่เอาข้าวสวยด้วยนะเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ
อ่า โห โหดจัดเออ
อ่ะ <laughs> อ่ะ หนึ่งวันหนึ่งวันถ้าไม่ยืดหนึ่งมื้อ
ได้ครับ น่า หนึ่งมื้อ
อ่าโอเคอันนี้เรา commit
ได้ครับ
และถ้าเรายืดแล้วแน็กจะให้รางวัลอะไรตัวเองหนึ่งอย่าง
อ่า เออ โอ้จริงๆคิดออกแล้วไม่ยาก
เออ
ก็คือ มีอย่างมันมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก
อืม
คือ จริงๆผมเป็นคนที่ชอบกินของหวาน
ชอบกินของหวานเออ
อ่าแต่ว่าใช้คำว่าไม่ได้ชอบกินของหวานแล้วกันแต่ผมจะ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 ชอบรสหวานอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
น่ะ
ใช่ครับแล้วแต่พอเรามาดูแลตัวเองเราก็จะกินน้อยมากแล้วหรือบางทีไม่กินเลยแต่ว่า
อืม อ่า
เอ่อ ผมคิดว่าวันละคำคงไม่เป็นไรเพื่อเป็นรางวัล
วันละคำ เออ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลยครับ
ไอติมหนึ่งช้อน
ไอติมหนึ่งช้อนนะ
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
เราจะซื้อคอร์สเอาไว้ที่บ้านนะ
อะไรอย่างนั้นใช่ครับ
แล้วก็กินถ้าเราได้ stretching ละเราจะได้กินไอติมหนึ่งช้อน
อ่ะประมาณนั้นเพราะเราก็เราก็เดินอยู่แล้วเราก็
เออ
สักคำหรือผลไม้ลูกนึงอะไรอย่างเงี้ย
สักคำหนึ่งนะ โอเค
รสหวานเข้าปากหน่อย
เออเอ้ยอันนี้เป็นเป็นแนวทางที่ดีนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าจริงๆเราก็จะผูกนิสัยกับรางวัลใช่ไหม
<laughs> ครับ อืม
เวลาอะไรที่เรา สร้างนิสัยใหม่แรกๆแล้วก็ถ้าเราให้รางวัลตัวเองเรามีแนวโน้มว่าเราจะชอบนิสัยนั้นไปใช่ไหม
อืม อืม ใช่ครับแล้วเอาจริงพอคิดแบบนี้ก็ก็น่าตื่นเต้นนะพี่เลเพราะว่าผม ผม ติดหวานแบบหลังกินอาหารคาวจริงๆแหละ
อ่า
บางทีเรากินข้าวเสร็จเราล้างจานพอเราเดินมาเราเปิดตู้เย็นเราจะเห็นผลไม้อย่างเมื่อวานผมเห็นส้มโอในในตู้เย็น
เออ อ่า
เราก็จะอยากกิน
อยากกิน
อยากกินซึ่งเอาจริงอย่างเมื่อวานเนี้ยผมก็กินเลย
อ่า
แต่ถ้าหลังจากเนี้ยมันก็อาจจะเป็นว่าโอเค น่าสนใจว่ะ แต่ถ้ามึงต้องกินอ่ะเฮ้ยถ้ามึงอยากกินอ่ะไปยืดก่อนสักหน่อย
มึงต้อง มึงต้องยืดนะเอ
เออสักหน่อยหนึ่ง
อ เออ
ใช่ใช่มันก็มันก็สร้าง habit ที่ดีให้เราได้
อ่า เออส่วนส่วนตัวพี่พี่ก็จะมีอย่างหนึ่งของหวานที่พี่ชอบกินแต่พี่ก็จะพี่จะเลือกกินหน่อยพี่จะใช้วิธี กินเป็น dark chocolate
อืม
พี่จะกินเป็น dark chocolate แทนมันก็จะได้ความขมแล้วก็หวานไปด้วยพอเรากินอาหารคาวเสร็จใช่ไหม
อ่า
มันพอมันมีขมมาจบมันก็รู้สึกอิ่ม
โหแต่ dark chocolate มันมันขมล้วนนะดิพี่ <laughs> มันไม่หวานนะ
<laughs> เออ อ๋อแต่อย่างของแน็กก็ต้องแบบเป็นหวานหวานหน่อยใช่ไหม
ของผมนี่คือ
เออ
อร่อยอะอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นเราเราสรุปอย่างนี้นะว่าอันดับแรกปีหน้าแน็กตั้งเป้าอยาก stretching ให้มากขึ้น
อืมใช่ครับ
ข้อที่สองก็คือแน็กรู้สึกว่าสิ่งนี้ถ้าแน็กทำได้มันจะส่งผลกับคนรอบข้างก็คือแน็กจะสามารถใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวคนที่เรารักได้ดีขึ้นพาเขาไปเที่ยวได้ดีขึ้นเวลาเราอยากดูแลเขาเราก็สามารถดูแลเขาได้เต็มที่ขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าและในส่วนที่สามก็คือเรามีบทลงเออเราจะจัดสภาพแวดล้อมโดยที่ว่าแน็กใช้วิธีตอนนี้ก็คือปูเสื่อโยคะไปข้างๆเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราก็ทำได้เลย
อืม
แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็แน็กก็มี commitment กับพี่ไว้ว่าถ้าแน็ก ไม่ทำ stretching หนึ่งวันแน็กจะต้องกิน กับข้าวที่แบบโคตรเศร้า clean จัดๆก็คืออกไก่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่หนึ่งมื้อ
อ่า ครับ
แต่ถ้าแน็ก stretching แน็กก็จะได้กินของหวานที่อยากกินหนึ่งคำ
อ่าใช่ครับ
ก็คือการเป็นให้รางวัลตัวเองแต่ไม่มากจนเกินไป
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมเออ
ต้องลองดูครับเพราะว่าอันนี้คิดผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องกลับมามี commitment มาท้าทายอีกรอบเพราะจริงตอนที่เรา
เออ
คุยกับพี่ต้อยผมคุยกับพี่เลเรื่องตอนเล่น weight ตอนที่ผมมาเดินแรกๆเงี้ยเราก็มี
อ่า
commitment คล้ายๆแบบนี้กัน
อ่า
แล้ว ผมรู้สึกว่าตอนนี้เรื่องเนี้ยเรื่องเดินเรื่อง weight ผมอยู่ใน stage ที่เราก็แค่
ทำได้แล้ว
ต้องให้เวลากับมันเรื่อยๆ
อ่า
แต่ว่าเรื่องเนี้ยไม่เรื่องยืดอะต้องเป็นเรื่องมันจะเป็นอยู่ในฝั่งของที่ต้องกลับมาฝืนก่อนอีกรอบหนึ่ง <laughs> ใช่
<laughs> เออมันต้องฝืนก่อนนะ
มันอยู่ในฝั่งของการฝืนอยู่ครับใช่มันยังไม่ได้แบบโมเมนตัมไหลไปเรื่อยเหมือนเรื่องเดินกับ
เออ
weight ละใช่
เพราะว่าเพราะว่าแน็กอย่างที่แน็กบอกไว้เมื่อกี้คือแน็กรู้สึกว่ามันติดลบแล้วมันทำโคตรยากมันเจ็บมันเออ
ยากมากฮะ ยาก
อ่า
มัน มัน ปกติแล้วคนเขาจะมีมุมใช้คำว่ามุมที่เรารู้แล้วว่านี่คือการยืดอย่างเช่นเรายืนอยู่เราเอามือก้มไปแตะปลายเท้านี่คือมุมของการยืด
อืม อ่า
แต่ของผมเนี่ย ยังไม่ต้องถึงมุมของการยืดเลยมุมของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย
อ่า
นับเป็นการยืดของผมแหละ <laughs> ในบางท่า
<laughs> เออแค่แบบว่าก้มไปนิดเดียวอะไรเงี้ยเราก็ถือว่ามันเหมือนเป็นการยืด
มันจะ มันตึงแล้วครับใช่ครับ
มันตึงแล้วนะอ่าโอเคครับผมเรียบร้อยนะครับผมสี่อย่างนะแน็ก อันดับแรกก็คือแน็กจะมีวินัยกับการยืดอันดับที่สองก็คือแน็กจะรู้สึกว่าทำสิ่งนี้เพื่อให้ใช้ชีวิตกับคนรอบข้างในคนในครอบครัวได้ดีขึ้นอันดับที่สามก็คือแน็กจัดสภาพแวดล้อมไว้เรียบร้อยแล้วปูเสื่อโยคะไว้ข้างเตียงละ
ใช่ อืม อืม อืม
อันดับที่สี่ commitment ไว้เรียบร้อยมีบทลงโทษแล้วก็ให้รางวัลตัวเองนะครับผม
มีรางวัลครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมาลุยกัน